สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Monster Hunter Frontier บันทึกนักล่า EP ที่ 65 นะครับ quest สุดท้ายของระดับ 3 ดาว ล่าเฮียวจิกิคิ ปะ คนเดียวนี่แหละลุย อ้าว หลุด ทำไม3 ดาวนี่แหละมา ใช้แมกเนตสไปค์เลย ดูดิ จะไหวไหม จะตายไหมดีกว่า มาดูกัน เฮ้ย เหนื่อยล้า มีของให้ ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้เพนบอล แผนที่นี้ไม่ได้กว้างเท่าไหร่ เอาอีกหนึ่งที เอาอีกหนึ่งที ไปลุยเลย วิ่งอย่างเดียวตอนนี้ ไหนดูดิ ว่าเองจะโหดสักแค่ไหน เพราะว่านี่มันยังเป็นแค่ระดับ G rank ไง ไอตัวเนี้ยถ้าระดับเซนิตหรือว่าระดับมากกว่านี้อาจจะโหดก็ได้ เมื่อกี้มันไม่ใช่บท hardcore ด้วย เป็นแค่ G rank ธรรมดา น่าสน สวัสดีจ้ะ เฮ้ย นี่ไง เรียบร้อย มาดี เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไปไหนอะหนีเป็นที่ โอเค ไปไปไป ไหน มาดิ ตับหน่อยเร็ว เอาดี อุ๊ยอุ๊ยไม่ทันไม่ทัน โกรธและอะไรวะ อุ้ย นี่แน่ มาดิ โอ้โหย อันน่ะ เฮ้ย ก็แรงอยู่นะ แดกก่อนเถอะ นั่นไอเวน เฮ้ยมึง เฮ้ยอะไรวะ อะไรของมึงเนี่ย อะไรอะไร อะไร มา ตีหนึ่งสองสาม อุ๊ยอุ๊ย นี่ไง อุ๊ยอีกแล้ว หนึ่งสองสามง้างโอ้โหไม่ทัน อะไรกัน นี่ไง ตับ ปากลงมา ให้มันได้อย่างนี้ ของ้างเต็มเต็มหน้ามึงหน่อยเถอะ มาดิ เรียบร้อยหนึ่งทีหาเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรจ๊ะ หนึ่งทีสองทีอุ๊ยอุ๊ย โอ้โหเต็มเต็ม นี่แน่ หางหลุดไหมไม่หลุด โอ้โห นี่แน่ โดนบ้างไงมึงอะโดนสักดิหนึ่งทีไหมล่ะ เอาดิ อือหือ มา เออ แตกนะเมื่อกี้ เหมือนมีเข่ามันแตกนะ เฮ้ย ใจเย็นโอ้โหเต็มเต็ม เติมเลือดเถอะ น่าจะไม่ดีแล้ว ท่าไม่ดีแล้ว เออ อะไรวะ เอาดิ โดนไปสิโดนมึงอะ เออให้มันได้อย่างงี้ นี่ไง มาดิ ง้างฟันหน่อย เออ ให้มันได้อย่างนี้ หวดหลังไปหนึ่งทีดิ อะไรอะ อะไรของมึงอะ เฮ้ย นี่แน่หางหลุด ให้มันได้อย่างนี้ เต็มเต็ม ขนาดหางมึงหลุดมึงยังไม่สิ้นฤทธิ์ใช่ไหมล่ะ โดดสับแม่งเลย นั่นแน่ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เอาดิ เฮ้ย มันไอ้นี่หลุดเหรอเอายังอยู่นี่ มา สับหลัง เรียบร้อย ไปแล่หางดีกว่า ได้เนื้ออะไรมาวะ ไม่ทันดูเลยเมื่อกี้ เฮ้ยแร่ ได้ เฮ้ย ไหนอะ ไม่เห็นได้เลย หรือยังไม่ได้แร่วะ แต่กลับไปแร่ใหม่ก็ได้ ชึบ ไหน เออ ยังนี่หว่า นี่ไง โอเค เอ้ย มังกร drop ของอีกแล้ว เอาละครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันครับผม